ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังมองหาลำโพงเสียงดีดีไซน์น่ารัก เชื่อมต่อได้ สาม โหมดบลูทูธไร้สาย เพื่อนๆลองดูคลิปนี้ก่อน วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Bestisan เอส อาร์ ศูนย์ หก กันนะครับผม เห็นตัวเล็กๆแบบนี้เบสแน่นตึบแน่นอน สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ ตอนนี้ผมได้ลำโพงมาใหม่ครับผมยี่ห้อ Bestisan รุ่น เอส อาร์ ศูนย์ หก ซึ่งอัมพแทนตัวเดิมของผมที่ใช้ Creative Pebble อยู่หลายปีแล้วนะ Creative แบบมันก็ให้เสียงที่ดีครับผมใสอยู่ แต่จุดอ่อนของมันอ่ะคือเบสที่บางมาก และตัวนี้ตัวใหม่ครับ ทางผู้ผลิตเขาบอกว่าเบสตึบๆอ่าเราก็ต้องมาลองเทียบกันดูครับผมว่าลำโพงเก่ากับลำโพงใหม่เนี่ยมันจะแตกต่างสักแค่ไหน ซึ่งตัวนี้ครับผมผมสั่งในแอปส้มมา ส่งมาจากจีนเลยนะ ในไทยนี่ผมยังไม่เห็นร้านไหนวางขายเลยครับ ราคาไม่ถึง สองพัน มันจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองเปิดกล่องกันก่อนครับผมว่าในกล่องเนี้ยเขาให้อะไรเรามาบ้าง สิ่งแรกคือสาย RCA ครับผมที่ต่อจากลำโพงหลักตัวขวาไปลำโพงตัวซ้ายครับ และมีสาย RCA Stereo ที่ไปอีกด้านหนึ่งเป็น สามจุดห้า เอาไว้เสียบเข้าคอมพิวเตอร์หรือว่าทีวีครับผม และสาย power ต่อไฟเข้าลำโพงได้โดยตรงครับ และยังมีสายสัญญาณ fiber optic มาให้เราด้วย ซึ่งสาย fiber optic เนี่ยมันทำให้ไม่มีสัญญาณรบกวนแทรกเข้ามาในสายครับ แต่จุดอ่อนของสายนี้คือเราไม่สามารถงอมันได้มากนะครับผมห้ามพับเลย พับปุ๊บหักปั๊บเสียทันทีครับ และยังมีรีโมทคอนโทรลควบคุมลำโพงมาให้เราด้วย mute เสียงได้หยุดเพลงได้ เพิ่มเสียงเบสเสียงแหลมหรือลดก็ได้จากรีโมทเช่นเดียวกันครับ หรือจะเลือกโหมดลำโพง Movie Music หรือว่า Dialog และสามารถเลือกการเชื่อมต่อทั้ง สาม โหมดได้จากรีโมทเช่นเดียวกัน รีโมทนี้ใช้ถ่านขนาด สาม เอ จำนวน สอง ก้อนนะครับผม ซึ่งเขาให้มาด้วย และนี่คือลำโพง Bestisan เอส อาร์ ศูนย์ หก ตัวเป็นๆครับผม ใช้ดอก Mid Low ขนาด สาม นิ้วครับ Tweeter หนึ่งจุดสองห้า นิ้วสำหรับด้านหลังก็จะมีปุ่มควบคุมนะครับผมปิดเปิดจากตรงนี้ได้ สามารถกดเลือกโหมดการเชื่อมต่อได้ แล้วก็มี อี คิว ปรับได้ สาม โหมดจากตรงนี้เช่นเดียวกันครับสำหรับ volume ก็จะเป็นแบบหมุนฟรีหมุนได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อ RCA ซ้ายขวา ช่องสัญญาณ fiber optic แล้วก็ช่องสัญญาณ speaker out ไปลำโพงตัวซ้ายครับ และสุดท้ายคือช่อง ดี ซี เสียบไฟเลี้ยงครับ ส่วนขาด้านล่างเป็นเหมือนยางซิลิโคนแข็งๆหน่อยนะครับผม แต่ก็ให้สามารถให้ตัวได้ ผมว่าสามารถการสะเทือนการเบสสั่นลงโต๊ะได้นะครับผม ขาตั้งจะมี สอง ขาหน้าหลังนะครับผมให้หน้าลำโพงเอียงขึ้นมาประมาณ สิบห้า องศา ส่วนตัวลำโพงด้านซ้ายเนี่ยที่ผมได้มามันมีรอยบุบตรงตะแกรงครับ ผมว่าน่าจะมาจากการตรวจสอบของศุลกากรเปิดดูมากกว่าแล้วเนี่ยสำหรับด้านหลังก็จะมี speaker in พอร์ตเดียวเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีรายละเอียดของสินค้าครับผมนี่เลย เอส อาร์ ศูนย์ หก ใช้ไฟ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง โวลต์ และกำลังขับสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ครับ ด้านหน้าก็จะมีไฟสถานะ Input ต่างๆนะครับ สีแดงจะเป็น RCA สีเขียวจะเป็น Fiber Optic ครับ ส่วนสีฟ้าก็จะเป็น Bluetooth ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วไฟก็จะหยุดกระพริบครับ และก็ยังมีคู่มือด้วย เดี๋ยวเราลองไปเปิดเพลงเทียบเสียงกันดีกว่าว่าระหว่าง เอส อาร์ ศูนย์ หก ตัวนี้กับ Pepper ตัวเดิมของผม เสียงมันจะแตกต่างกันสักแค่ไหนครับ
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me
นั่นแหละครับเพื่อนๆผมว่าเจ้าลำโพงตัวนี้มันให้เบสที่แน่นกว่าเจ้า Pepper Pro อยู่พอสมควรเลยนะ แต่ว่ามันก็แพ้เสียงกลางเสียงแหลมมาที่ให้ Pepper Pro เนี่ยมันกลุ้งกลิ้งกลุ้งกลิ้งมากกว่าครับนะเพราะว่าดอกเนี่ยครับผมมันดูใหญ่กว่ามันให้เสียงที่คมชัดแหลมใสมากกว่าครับ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจแล้วครับผมว่าเพื่อนๆจะชอบตัวไหนระหว่าง Pepper Pro ตัวนี้ หรือว่าเจ้า เอส อาร์ ศูนย์ หก ตัวนี้ครับผมมันก็มีดีคนละอย่างนะแต่ส่วนตัวผมอะกระหายเบส <laughs> ซึ่งผมใช้ Pepper Pro มาหลายปีมาก เน้นเสียงกรุ้งกลิ้งเสียงกลางครับผมใสๆเลย แต่ว่าพอได้ตัวนี้มาครับผมเบสตึบๆ ฟังเพลงโคตรมันอ่ะ ผมว่าฟังเพลงมันๆขึ้นอีกเยอะเลยนะ และจุดที่ได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งเลยของเจ้า เอส อาร์ ศูนย์ หก ตัวนี้ครับผมก็คือพอร์ตเชื่อมต่อ ซึ่งผมชอบมากเป็น fiber optic ครับ มันเป็นสัญญาณแบบดิจิตอลไง เป็นแสงนำมา ซึ่งมันไม่มีสัญญาณรบกวนเว้ย อย่าง RCA หรือว่าแจ็ค สามจุดห้า เนี่ยครับผม มันมีสัญญาณรบกวน ถ้าเกิดเราเอาสายสัญญาณเนี่ยไปวางไว้ใกล้ ยู พี เอส เอาวางไว้ใกล้สายไฟอะไรต่างๆครับผมก็อาจจะมีสัญญาณหรือว่าเสียงจี่แทรกเข้ามาได้ พอเป็น Optical พอเป็น fiber optic ตัวเนี้ยเงียบๆใสๆเลย แล้วก็สามารถปรับ EQ ได้ครับผมเลือกได้เลยว่าเราจะเอาไปดูหนังฟังเพลงหรือว่าจะเน้นฟังเสียงพูดครับ ซึ่งมันก็มีโหมดให้เลือก และแถมยังมีรีโมทควบคุมด้วยครับผมสบายเลย ไม่เหมือนไอ้ตัวนี้นะ ต้องเอื้อมมือไปกดอันเนี้ย กดจึ๊กจึ๊กจึ๊กผ่านรีโมทได้เลยโคตรดี ซึ่งอย่างว่าแหมของใหม่อะไรมันก็ดี <laughs> เฮ้ยแต่มันก็ดีจริงๆอะระบบ fiber optic เนี่ยโคตรดีถ้าเกิดเพื่อนได้มาหรือว่าลำโพงเพื่อนๆมีอันเนี้ยใช้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ sound card เพื่อนๆด้วยนะโคตรฟินจริงๆ และในคลิปนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นแค่ผู้ใช้ธรรมดา ไม่ได้หูทิพย์หูทองอะไรนะ และถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจลำโพงตัวนี้อยากได้เป็นเจ้าของ ผมมีลิงก์ร้านค้าไว้ให้ในคำอธิบายแล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ผมชอบดีไซน์ของมันครับ คือกลมๆ โค้งๆ มนๆ อย่างเงี้ย น่ารักดี ซึ่ง Pepper Pro ของผมก็กลมๆ ใช่ไหมคือผมไม่ค่อยชอบลำโพงเหลี่ยมครับ ชอบแบบตัวนี้มากกว่า ก็เลยจัดเจ้าตัว เอส อาร์ ศูนย์ หก ของ Bestisan มาครับผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างกับลำโพงสองตัวนี้ลำโพงสองตัวนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับผมแล้วเพื่อนๆพิมพ์หนึ่งครับผมสำหรับ Pepper Pro ตัวนี้นะ ถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบเสียงของมัน พิมพ์สองครับผมในคอมเมนต์ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเจ้า Bestisan เอส อาร์ ศูนย์ หก ก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับผมว่าอะไรเป็นยังไงเพื่อนๆชอบตัวไหนนะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการฟังเพลง อย่าเปิดร้านจนข้างบ้านด่าล่ะเฮ้ย